สวัสดีค่ะโกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเทรุ่นนี้เป็นเดรสบิ๊กไซส์รวมผ้าของผู้หญิงนะคะ ป้ายใหม่ ป้ายสตาร์นี่ค่ะ งานบิ๊กไซส์ผู้หญิงนะคะ สมคำร่ำลือสมชื่อแล้วเนาะบิ๊กไซส์จริงๆค่ะ เป็นงานรวมผ้านะคะ มีสั้นมียาวค่ะ มีทั้งแนวลำลองแล้วก็สามารถใส่ไปทำงานได้นะคะ ท่านไหนที่ขายเป็นงานบิ๊กไซส์อยู่แล้วก็ ลองพิจารณาตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะ นี่ กันดีกว่า <laughs> มีทั้งแบบเรียบนะคะ แบบสีพื้น แล้วก็ แบบพิมพ์ลายนะคะนี่น่าจะเป็นงานแนวราตรี แบบลายดอกอย่างนี้ก็มีคละๆมาบ้างนะคะ นี่ค่ะ บิ๊กไซส์มากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะคะ แพ็ค 45 กิโล งานสะอาดใช้ได้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสะอาด แต่ว่าทรงหรือว่าแบบนี้เดี๋ยวเราซื้อไปแล้วก็เราไปคัดอีกทีนึงนะคะ แต่ความสะอาดนี้ได้เลยค่ะ เป็นงานรวมผ้าเลยนะคะ มีผ้าฝ้ายโพลีชีฟอง ผ้ายืดนี่ค่ะ รวมๆกัน ว้าว ตัวนี้สวยนี่ค่ะ หวานเชียว แบบสีสันสดใสอย่างนี้ก็มีมานะคะ มีแบบแนวชายทะเลก็มีนี่ค่ะ ส่วนมากถ้าเป็นงานเดรสแนวบิ๊กไซส์อย่างนี้ มันจะเป็นแนวอย่างนี้เนาะ เหมือนคล้ายๆแนวทรงปล่อยนี่ค่ะ แล้วก็ไปอัปเดตเอานะคะ ว่าใส่เข็มขัดหรือว่าให้เขาใส่ยังไงเนาะ แต่โดยรวมทรงก็จะออกเป็นแนวทรงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นงานแนวบิ๊กไซส์เนาะ มันก็จะเน้นเป็นแบบ ใส่สบายนี่ค่ะ ไม่ได้รัดรูปมากนะคะ งานก็จะสามารถใส่ได้ทั้งวัยรุ่น วัยกลางคนนี่ค่ะ สามารถใส่ได้หลายช่วงเลยนะคะ ตัวนี้ก็สวยดี ใส่คู่กับเข็มขัดน่าจะสวย งานเป็นงานมือสองนะถึงแม้ว่าจะเป็นเกรดเองานก็อาจจะมีตำหนิหลงมาบ้างนะคะ ซื้อไปแล้วก็ไปคัดแยกเอาอีกทีนึงนะคะ โอเค เวลารื้อออกมากองก็จะโตๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่รื้อเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะคะ จะได้เห็นสีสันของผ้าเนาะ สีสันโอเคคละๆกันมาใช้ได้เลยนะคะ ลายก็สวย ผ้าสะอาดนะคะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด A นะคะ เป็นป้ายสตาร์ป้ายใหม่เนาะ ท่านไหนที่ขายเป็นงานบิ๊กไซส์ก็ดูตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ